พระเจ้าเดียว ยี่สิบสี่ เขตเวลาโลก การนมัสการองค์พระเยซูคริสต์ทั่วโลก กำลังจะกลายเป็นหนึ่งเดียว จากการนมัสการอย่างเป็นทางการ ถึงการนมัสการที่เต็มไปด้วยพลัง จากเด็กถึงผู้ใหญ่ จากครอบครัวไปถึงการรวมตัวกันบนเวที ไม่ว่าคุณจะนมัสการพระเจ้าอย่างไร ในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันสิบเอ็ด เราจะเป็นหนึ่งเดียวในพระวิญญาณและความรัก เพื่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้า
คุณเองก็สามารถมีส่วนร่วมในวันนมัสการโลกได้
จากการนมัสการอย่างเป็นทางการ ถึงการนมัสการที่เต็มไปด้วยพลัง
โดยร่วมจัดการนมัสการภายในครอบครัวหรือว่าในคริสตจักรของท่านนะคะ
จากเด็กถึงผู้ใหญ่
ในคืนวันศุกร์ที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันสิบเอ็ดเวลาสิบเก้านาฬิกาถึงยี่สิบนาฬิกา
จากครอบครัวไปถึงการรวมตัวกันบนเวที ไม่ว่าคุณจะนมัสการพระเจ้าอย่างไร
แล้วส่งสัญญาณถ่ายทอดสดขึ้นไปยังเว็บไซต์ของวันนมัสการโลกที่ดับเบิลยู
ในวันที่ สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดปีสองพันสิบเอ็ด เราจะเป็นหนึ่งเดียวในพระวิญญาณและ
ดับเบิลยูดับเบิลยู ดอท global day of worship dot com
ความรักเพื่อ องค์พระเยซูคริสต์เจ้า
โดยผ่านเว็บสตรีมมิ่งค่ะสำหรับท่านที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียง
กำลังจะกลายเป็นหนึ่งเดียว จากการนมัสการอย่างเป็นทางการ
ขอเชิญท่านร่วมนมัสการและเป็นส่วนหนึ่งของวันนมัสการโลก
ถึงการนมัสการที่เต็มไปด้วยพลัง
ที่โบสถ์กลางน้ำมหาวิทยาลัยพายัพ
จากเด็กถึงผู้ใหญ่
ในคืนวันศุกร์ที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันสิบเอ็ด
จากครอบครัวไปถึงการรวมตัวกันบนเวที
เวลา สิบเก้านาฬิกาถึงยี่สิบนาฬิกาค่ะ
ไม่ว่าคุณจะนมัสการพระเจ้าอย่างไร
พร้อมถ่ายทอดสดบรรยากาศของการนมัสการ
ในวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดปี สองพันสิบเอ็ด
ร่วมกับพี่น้องคริสเตียนจากยี่สิบสี่เขตเวลาทั่วโลก
เราจะเป็นหนึ่งเดียวในพระวิญญาณและความรัก เพื่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้า
ผ่านเว็บสตรีมมิ่ง โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ
กำลังจะกลายเป็นหนึ่งเดียว
ท่านสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
จากการนมัสการอย่างเป็นทางการ
เบอร์โทรศัพท์และที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอตอนนี้นะคะแล้วพบกันค่ะ
ถึงการนมัสการที่เต็มไปด้วยพลัง จากเด็กถึงผู้ใหญ่ จากครอบครัว